สำหรับนักร้องนะครับเนาะคนที่เดินมานี่ก็คือข้าวตังครับผมมาขอพรพระเจ้าตากนะครับข้าวตังเจ้าของ single กุจจีครับผมอันนี้ก็คือน้องแพรวานะครับ ในห้างครับผม ในห้าง นะครับอันนี้ก็ น้องมะปางครับผมอันนี้ครูส้มนะครับครูออกแบบท่าเต้นอันนี้มะเหมี่ยวนะครับเนาะ สำหรับคนนี้ก็เปรี้ยวนะครับอสุรกายน้องเน่ครับผมอันนี้ฮอตที่สุดในค่ายครับผมน้อง ซีเลียงขนมนะครับเนาะ ก็มาขอพรสำหรับถ่าย MV เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆนะครับเนาะ ก็มาขอ MV กัน มาขอถ่ายขอบันทึกภาพเมื่อกี้เรา บันทึกไปรอบหนึ่งแล้วไม่ติดต้องพานักร้องมารอบใหม่ครับบันทึกไปรอบหนึ่งไม่ติดนะครับศักดิ์สิทธิ์น่าดูเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระเจ้าตากครับผม คลิปนี้ถ้าลูกช้างลูกม้ายังพอมีบารมีอยู่ขอให้ลูกช้างลูกม้าถ่ายคลิปบันทึกคลิป ได้ด้วยเถิดนะครับขอให้ติดด้วยเถิดครับผม ก็อธิษฐานขอให้ถ่ายคลิปติดนะครับเมื่อกี้ถ่ายคลิปไม่ติดสามภาพสามช็อตไม่ติดสักภาพนะครับเนาะ ทีนี้ก็ได้อธิษฐานใหม่ขอให้ติดนะครับขอให้ติดขอให้บันทึกได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดออกแป๊บหนึ่งผมจะดูว่าถ้าเกิดบารมีของผมมีจริงของค่ายอินดี้เรคคอร์ดมีจริงจะบันทึกติดไหม ครับก็พาเด็กๆมาขออธิษฐานนะครับเนาะมาขอ สำหรับเด็กค่ายนี้นะครับสำหรับนักร้องค่ายอินดี้ ASW เนี่ยถ้าเกิดมีศิลปินที่ดังคนหนึ่งนะครับเนาะ ทางเราตั้งใจว่าเราจะไปทำบุญทำทานให้แก่เด็กยากจนด้วยนะครับรายได้ไม่ได้เข้าศิลปินอย่างเดียวนะครับเราจะแบ่งเจียดรายได้ของเราไปทำบุญทำทานแก่ผู้ยากไร้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถ่าย single มาเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามน้องเด้อครับเด้อสำหรับน้องเขาตัง เจ้าของ single กุจจีเป็น single แรกของค่ายเฮาเลยนะครับอินดี้ ASW นะครับเนาะ ผู้ใส่เสื้อเย็นนี่แหละครับที่ก้มหน้าก้มตาไหว้ครับผม ก็ไปถ่าย MV กันมาเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่สำคัญกด Subscribe ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องให้มันมีรายได้ หนึ่งพัน สมาชิกจะมีรายได้ให้น้องๆได้ค่าขนมกันครับ ก็ขอฝากติดตามไปน้ำเด้อครับเด้อครับสำหรับ ค่ายอินดี้ ASW เรคคอร์ดเป็นค่ายใหม่สดๆร้อนๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องกำลังเปิดได้เดือนเดียวครับผมครับ อันนี้สำหรับน้องเขาตังนะครับเนาะ ศิลปินของเฮาก็มีผู้อ้วนๆกับผู้น้อยๆเสื้อสีม่วง ชมพูครับที่ว่าแม่นศิลปินแต่เป็นศิลปิน cover ครับผมสำหรับคนนั้นเป็นซิงครับสำหรับน้องสแตมนี่เป็นซิงเนาะครับเนาะ ซิงเพลงเนาะ อันนี้ก็คือในห้างอันนั้นครับผมในห้างของเฮาในห้างขายเฮามีสองคนนะครับพ่อแม่พี่น้องอีกผู้หนึ่งก็คือเอ้ยเอ้ยพรหรือเอ้ยสงบครับอยู่ สมุทรปราการสำหรับผู้นี้ก็คือในห้างอันนั้นครับผมผู้ที่ก่อตั้งค่ายตัวนี้ ลงทุนครับผมสำหรับของผมนี่เป็นคู่เพลงครับผมกุจจีนี่ก็เป็นเพลงจากปลายปากกาของผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากไว้นำเด้อครับเด้อ ปลายปากกาของผมเองครับกุจจี single แรกของน้องข้าวตังครับผม ก็พามาขอผมขอพรนะครับเด้อมื้อนี้ ครับหลังจากขอพรแล้วก็จะพาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาแล้ว ก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกครับ พานักร้องไปเที่ยวน้ำตกเนาะครับวันนี้ <laughs> ร้อนมาก นี่เสียใจได้แค่มองครับผมเสียใจได้แค่มองเนี่ยโอ้ลองได้สุดยอดครับผมสำหรับน้องมะปางครับผมน้องแพรว่าเลยก็ นางเอกประจำค่ายครับผม
เป็นศิลปินที่เสียงดีที่สุดแล้วก็สวยที่สุดในค่ายค่ะ
อันนี้ก็น้องเน่ครับผมจิ้มลิ้มที่สุดในค่ายแล้วครับผมน้องเน่เนี่ยเป็นตาฮักครับผมตากอดครับผมน้องเน่ครับผม อันนั้นก็น้องอีหยังพูดน่ะผมจำซื้อบ่ได้ครับ
น้องเพชรค่ะน้องเพชรน้องเพชรค่ะ
บ่รู้จักซื้อน้องเพชรนี่ฮอตที่สุดในค่ายครับผม
น้องเพชรน้องซีเนียงขนมค่ะ
น้องเพชรนี่ฮอตที่สุดในค่ายวิววิวหลายก็มูครับผมตอนนี้นะครับ ฮอตที่สุดในค่ายน้ำเพชร น้องสีเดียงขนมครับแม่พี่น้อง พระเจ้าตากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับเด้อวันนี้บันทึก ภาพบ่ได้ก็ผมได้มากอบกราบขอขมาแล้วครับผมก็เลยบันทึกได้ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้บันทึกได้แล้วครับผม ได้มากราบขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ผมได้อธิษฐานว่าถ้าว่า บารมีของค่ายอินดี้เรคคอร์ดมีจริงขอให้บันทึกภาพได้ครับเมื่อกี้บันทึกบ่ได้เลยบ่ได้ขอบ่ได้ขออนุญาตครับผมบ่ได้จุดธูปบอกครับผมที่นี่นายห้างก็ได้จุดธูปบอกแล้วขอให้บันทึกภาพได้เพราะว่าเฮาสิเอาภาพไปลง YouTube ไปเผยแพร่นะครับผม กะจังบันทึกได้ครับพ่อแม่พี่น้องบ่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเด้อวันตะเกียบผมถ่ายถึงสามช็อตบันทึกบ่ได้พ่อช็อตครับเขาไปเบิ่งกล้องเขาไปเบิ่ง อีหยังมันก็ปกติทุกอย่างครับผมบอกเจ้านี่ผมมาก้มลงกราบบันทึกได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องวันตะเกียบเนาะครับเนาะก็ฝาก นำเด้อครับสำหรับศิลปินค่ายอินดี้เรคคอร์ดเด้อครับเด้อ บรรยากาศครับผมสำหรับค่ายเนี่ยครับบรรยากาศ ไปกลับ
ไหนดูอันไหนที่ที่มันไม่ติดอ่ะดูหน่อย ฮะ เราดูด้วยอันไหนที่มันไม่ติด
เดี๋ยวไปเลี้ยงปลาต่อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเลี้ยงปลาต่อครับ หลังจากขอพรในโบสถ์นู้นเสร็จครับผมในโบสถ์หลวงพ่อเจ้าเจ้าตากสินเสร็จแล้วครับเนาะก็พานักร้องมาให้อาหารปลาครับผม เรามาให้อาหารปลานะครับเนาะ
ในโมบาย
ศิลปินในค่ายของเรามีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับพ่อแม่พี่น้องฝากน้ำเด้อครับเด้อ subscribe และติดตามด้วยนะครับผมก็จะโบกมือมากคือน้องมาปางครับผมอันนี้คือน้อง แพรวาครับผม อันนี้ก็ยังไม่มี single นะครับ single ก็มีคนที่ใส่เสื้อยีนนู้นครับผม single สำหรับของน้อง ข้าวตังนะครับ single แรกแมงกุดจีฝากสด กด subscribe และกดติดตามกันหลายๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อก็สำหรับค่ายน้องใหม่นะครับเนาะที่มานี่คือนักร้องหมดเลยนะครับเนาะก็มีแค่คนอ้วนใส่เสื้อสีดำครับผมที่บ่แม่นนักร้องเนาะ นอกนั้นเป็นนักร้องหมดเลยครับผม ก็พามาขอพรนะครับเนาะหลังจากหลังจากไทย MV single ของเจ้าของเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็พานักร้องมาขอพรแล้วก็เลี้ยงอาหารปลาครับผมให้เป็นสิริมงคลแก่ค่ายของ เราสำหรับค่ายน้องไม้นะครับผมอินดี้ ASW แรคคอร์ดนะครับอินดี้ ASW แรคคอร์ดฝากติดตามกันหลายๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจของเด็กๆนะครับเนาะ ให้สมาชิกครบ หนึ่งพัน คนสิมีรายได้เข้าซ่องก็สิได้ค่าขนมให้เด็กน้อยนักเรียนก็สิไปเฮ็ด ผลประโยชน์ ต่างๆเนาะครับเนาะขันมีรายได้เข้ามาเนาะครับเนาะที่สิ่งที่เฮาตั้งใจไว้เนาะครับเนาะ ก็สิไปซอยเหลือคนจนแน่อย่างแน่เนาะครับเนาะสำหรับค่ายนี้นะครับนะค่ายนี้ไม่ได้เอาไปส่วนตัวหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆเด้อครับเด้อก็สิเอาไปบริจาคให้สำหรับคนยากคนจนแน่นะครับขันนักร้องได้ดังขึ้นมาในค่ายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเด้อได้ฝากนำแน่เด้อครับเนาะ สำหรับน้องที่ใส่เสื้อไอ้กางเกงลายสก๊อตนั่นก็คือน้องมะเหมี่ยวนะครับ cover สองเพลงเก็บเสียงเก็บทรงไม่อยู่นะครับเนาะ กับเพลงเสียงตาน้อยครับผมสำหรับ cover นะครับส่วนมากนักร้องของเราของเฮานี่สิมีแต่ cover แต่ สำหรับหลังปีใหม่ของเฮานะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังปีใหม่ของเรา จะปล่อยซิงเกิลให้เด็กๆคนละหนึ่งซิงเกิลครับผมแล้วก็ cover นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกดติดตามกันหลายๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับ คุณอ้วนนี่ก็เป็นแค่ ตัวประกอบนะครับเนาะตัวประกอบในซ่องนะครับเนาะ พูนพัวเสือเย็นเนี่ยก็น้องเขาตังนะครับเนาะสำหรับเจ้าของซิงเกิลแมงกุดจีครับสำหรับน้องเขาตังนะครับอันนี้คู่สมครับผมอันนี้คู่สมด้วยครับอันนี้คู่สมคู่ออกแบบท่าเต้นนะครับเนาะอันนี้สำหรับคนออกแบบท่าเต้นแมงกุดจีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ น้องแพรว่าครับผมอันนี้น้องแพรว่าแล้วครับเนาะอ่าสตอรี่กิ่งเงาแล้วครับอันนี้อันนี้น้องมะปางครับผมใส่ใจได้แค่มองครับผมอันนี้น้องปางอันนี้น้องกระตังเจ้าของซิงเกิลแมงกุดจีครับแล้วก็ตาฮักหนอเมาไม้ครับผมอันนี้เสียงตาน้อยครับผมน้องมะเหมียวนะครับ
เก็บทรงไม่อยู่ด้วย
เก็บทรงไม่อยู่ครับผม สำหรับผู้นี้ก็น้อง น้องเน่ครับผมน้องเน่นี่จะเป็นหน้าตาจิ้มลิ่มจิ้มลิ่มนะครับผมอ้วนกว่ามูในค่ายครับอันนี้น้องเพชรที่มาแรงที่สุดในค่ายแล้วครับบิวมาแรงที่สุดในค่ายแล้วครับสำหรับผู้นี้นะครับเนาะ
ก็เพลงเรายังไม่ออกไงถ้าเพลงเราออกเพลงเราก็ดัง
นะครับผม <laughs> อันนี้สำหรับน้องเปรี้ยวครับผมโมเมนเปรี้ยวหันสมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เพลงเรายังไม่ออกไง
<laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวอสุรกายครับผม <laughs> สิหันคู่แทนเพิ่นว่า ก็พามาขอพรเจ้าพ่อตากสินนะครับเนาะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดคลองพระเจ้าหาพระองค์นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมาขอพรขอหยังก็มาได้เลยนะครับเด้ออันนี้เฮาพานักร้องมาครับผม พานักร้องมาขอพรเสร็จแล้วก็พามาเลี้ยงอาหารปลานะครับเนาะไปถ่าย MV สำหรับวันนี้เข้าไปถ่าย MV ของแมงกุดจีครับผม single แรกของค่ายเราเลยค่ายอินดี้ ASW เรคคอร์ดครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เจ้าของซิงเกิลก็ใส่เสื้อยีนนะครับผมน้องเขาตั้งแล้วครับเนาะเจ้าของซิงเกิล สิมีซิงเกิลทุกคนครับผมสำหรับค่าย ASW เรคคอร์ดนะครับเนาะอินดี้ ASW เรคคอร์ดสิมีซิงเกิลทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามกันหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับเมื่อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องอ่า ศิลปินทุกคนนะครับสำหรับเมื่อนี้ สวัสดีครับ